ตั้งค่า Messenger ถ้าไม่ใช่เพื่อนส่งข้อความหาเราไม่ได้ครับแม่ๆครับ แตะไปโปรไฟล์ซ้ายมือบนสุดครับ แตะเข้าไปที่คำขอส่งข้อความครับ นี่คือตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นเพื่อนเราแต่เขาส่งข้อความเข้ามานะครับ เราก็สามารถกรองได้ก่อนนะครับ ย้อนออกมาหน้าโปรไฟล์ครับ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ แล้วแตะไปคำว่าความเป็นส่วนตัวครับ แตะไปที่การนำส่งข้อความครับ แตะเข้าไปที่คนที่มีหมายเลขโทรศัพท์ของคุณครับ ของลูกจะติ๊กเลือกตรงคำว่าคำขอส่งข้อความครับ ต่อมาครับ แตะเข้าไปคำว่าเพื่อนของเพื่อนบน Facebook ครับ ลูกจะเลือกคำขอส่งข้อความนะครับ ต่อไปครับบัญชีที่คุณติดตามหรือบัญชีที่เคยแชทกันบน instagram นะครับ ลูกก็จะติ๊กเลือกคำขอส่งข้อความเหมือนกันนะครับ ไปครับผู้ที่ติดตามคุณบน instagram นะครับ ลูกก็จะติ๊กเลือกคำขอส่งข้อความเหมือนกันนะครับ มาดูตรงนี้สำคัญมากครับ คนอื่นๆบน Facebook นะครับ ตรงนี้สำคัญครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อนเราไม่สามารถส่งข้อความหาเราได้นะครับ บางคนอาจจะติ๊กเลือกคำว่าไม่รับคำขอก็ได้นะครับ ส่วนลูกเลือกคำขอส่งข้อความเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาสุดท้ายครับ คนอื่นๆบน instagram ครับ ลูกเลือกคำขอส่งข้อความเหมือนเดิมนะครับ กดติดตามแจ้งเตือนหัวใจเม้นแชร์ครับแม่ๆครับ